ตอนที่ สี่ร้อยสิบสาม ส่งข้อความ เขียนเสร็จเรียบร้อย ลั่วฉวนจึงถอยไปสองก้าว สายตาเขากำลังมองไปที่กระดาน ถัดจากนั้นจึงลอบพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว ซือหยาน แขวนไว้บนผนัง ลั่วฉวนกล่าวบอก รับทราบเถ้าแก่ เหยาซือหยานรับคำ ไม่นานกระดานจึงถูกแขวนประดับไว้บนผนัง เคียงข้างยังมีกระดานพี่น้องอีกสองหน่อ เป็นกระดานกฎของร้านต้นตำรับ และวิธีการใช้งานเกมเสมือนจริง มันทำให้เกิดข้อสงสัยว่าภายหน้าจะมีกระดานมาเพิ่มอีกหรือไม่ นั่นคือความคิดในใจของเหยาซือหยาน ถัดจากนั้นจึงได้เวลาอิสระที่คนทั้งสองจะได้เล่นเกม ลั่วฉวนยังคงฝึกฝนดาบอยู่กับชั้นที่ห้า เหยาซือหยานเองก็ได้รับผลกระทบจากลั่วฉวนจนต้องจนต้องมาต่อสู้อยู่ในโหมดท้าทาย เหยาซือหยานประลองกับเถาวัลย์หน้าผี ผลลัพธ์คือชนะและแพ้สลับกันไป กระนั้นอย่าได้ลืมเลือนเหยาซือหยานคือขอบเขตราชัน เพียงแต่ไม่รู้สึกสบายใจอยู่บ้าง ระยะทางการผ่านพ้นจากชั้นที่สี่ไปถึงชั้นที่ห้ามันขึ้นอยู่กับเวลา ราตรีสวัสดิ์เถ้าแก่ ราตรีสวัสดิ์ บอกกล่าวต่อกันเรียบร้อย ลั่วฉวนจึงกลับเข้าห้องนอน เมื่อนั่งลงบนเตียง ลั่วฉวนนำเอาโทรศัพท์วิเศษออกมาชม การเล่นโทรศัพท์ทั้งสภาพยังนอนบนเตียง ไม่ว่าใครในโลกสีฟ้าครามล้วนต้องเคยทำ ลั่วฉวนก็ไม่เว้น เปิดโทรศัพท์วิเศษขึ้นมา ลั่วฉวนมองไปที่แอปพลิเคชันทั้งสามบนหน้าจอก่อนจะครุ่นคิด อะไรกันนะ หลังต่อต้านแรงจูงใจให้สุ่มโชคอีกครั้งอยู่พักหนึ่ง ลั่วฉวนถอนหายใจช่างมันก่อน ดูกระดานสนทนาก่อนดีกว่า เมื่อเปิดกระดานสนทนา ลั่วฉวนจึงโพสต์ข้อความเนื้อหานั้นเรียบง่าย ราตรีสวัสดิ์ ส่งออกไปแล้วลั่วฉวนจึงปิดโทรศัพท์วิเศษ และนอนหลับไป เป็นเขาไม่ทราบว่าลูกค้าทั้งหลายของร้านจะเกิดการเคลื่อนไหวใด หลังเขาโพสต์เรื่องราวลงไป เถ้าแก่ต้นตำรับที่ท่านติดตามได้เผยแผ่เรื่องราวใหม่ อีกฟากหนึ่ง เหยาซือหยานที่กำลังจะนอนพลันได้รับการแจ้งเตือนจากโทรศัพท์วิเศษ นางจึงเปิดขึ้นด้วยความสงสัยก่อนจะพบเป็นลั่วฉวน นางชะงักไปครู่ก่อนที่จะหัวเราะออก กลายเป็นเถ้าแก่เสียอย่างนั้น ขณะนี้นางค่อยทราบว่าภายใต้ข้อความมันปรากฏไอคอนรูปนิ้วมือ และไอคอนรูปโป่งข้อความ นี่คือกดถูกใจและแสดงความเห็น เหยาซือหยานนึกถึงการทำงานของกระดานสนทนาที่ลั่วฉวนเคยบอกกล่าวไว้ หลังครุ่นคิด เหยาซือหยานจึงกดไอคอนรูปนิ้วมือ ถูกใจ ข้อความปรากฏก่อนจะหายไปอย่างรวดเร็ว ไอคอนรูปนิ้วมือกลายเป็นสีแดง ขณะเดียวกัน นามแฝงเสมียนร้านต้นตำรับของเหยาซือหยานก็ปรากฏแสดงเบื้องล่าง กดแล้วเป็นอย่างนี้ น่าสนใจนัก เหยาซือหยานเกิดตื่นเต้นขึ้นมา ระบบการแสดงความคิดเห็นใช้งานได้ง่ายและเข้าใจไม่ยาก เมื่อกดเข้าไปมันจึงแสดงหน้าต่างข้อมูลปรากฏบนหน้าจอ ราตรีสวัสดิ์เถ้าแก่ เหยาซือหยานใส่ข้อมูลลงไป พบเห็นเคลื่อนไหวเรียบร้อย เหยาซือหยานจึงเผยยิ้ม ถัดจากนั้นจึงเก็บโทรศัพท์วิเศษและขึ้นเตียงเตรียมหลับใหล คฤหาสน์ขุนนางใต้ พี่หญิง พี่หญิง เสียงเรียกดังจากแต่ไกลจนกระทั่งเข้ามาใกล้ เส้นสีดำถึงกับปรากฏบนหน้าผากปู้ชื่ออี้ ไม่ช้าร่างปู้ลี่เกอร์จึงปรากฏแก่สายตา ปู้ลี่เกอร์ นี่เจ้าคิดว่ากี่โมงกี่ยามแล้ว ปู้ชื่ออี้จับจ้องปู้ลี่เกอร์พร้อมกล่าวคำตำหนิ ตอนที่ สี่ร้อยสิบสี่ ถูกใจและแสดงความคิดเห็น มีอะไร ปู้ลี่เกอร์ที่ได้ยินคำถามถึงกับชะงักไป เขาค่อยได้ตระหนักว่าตอนนี้ฟ้ามืดแล้ว ยามนี้จึงต้องเกาศีรษะอย่างเขินอาย พี่หญิง ข้ารีบไปหน่อย มีธุระก็รีบพูดมา ปู้ชื่ออี้ถอนหายใจอย่างอับจน รับชมโทรศัพท์วิเศษของท่าน ปู้ลี่เกอร์เผยอาการตื่นเต้น โทรศัพท์วิเศษ ปู้ชื่ออี้คว้าขึ้นมารับชม ในความเห็นของนางสิ่งนี้ในเวลานี้ยังไม่ค่อยมีประโยชน์อันใดนัก ด้วยความสงสัยปู้ชื่ออี้จึงพบเห็นข้อความบนหน้าจอที่ดึงความสนใจ เถ้าแก่ร้านต้นตำรับที่ท่านติดตามได้เผยแผ่เรื่องราวใหม่ นี่มันอะไรกัน ปู้ชื่ออี้เผยความสับสน พี่หญิงลืมไปแล้วหรือว่าเมื่อบ่ายกดติดตามเถ้าแก่ไว้นะ ปู้ลี่เกอร์ฉีกยิ้ม ดวงตาปู้ชื่ออี้เบิกกว้างนางเพิ่งจำได้ก็ตอนนี้ เป็นเถ้าแก่ส่งมางั้นหรือนี่ ปู้ชื่ออี้ยังคงสงสัย เมื่อกดเข้าไปแล้วหน้าจอจึงสับเปลี่ยนไปเป็นกระดานสนทนา ถัดจากนั้นนางจึงได้เห็นเรื่องราวที่ลั่วฉวนโพสต์ขึ้นไป และด้านล่างก็มีข้อมูลปรากฏแจ้ง เป็นชื่อของปู้ลี่เกอร์และเหยาซือหยาน ทั้งสองกดถูกใจและแสดงความเห็นแทบจะเหมือนกัน อะไรกันคือกดถูกใจและแสดงความคิดเห็น ปู้ชื่ออี้เอ่ยคำขึ้น ปู้ลี่เกอร์เกาศีรษะ ก็เหมือนดังที่พี่ซือหยานทำ ข้าก็กดถูกใจและแสดงความคิดเห็น ตามที่เข้าใจมันน่าจะเอาไว้ตอบสนองคนที่โพสต์เรื่องราวข้อความ หลังครุ่นคิดปู้ชื่ออี้จึงพยักหน้ารับ ก็น่าจะเป็นดังที่ว่า ปู้ลี่เกอร์เงียบงันไป อะไรคือน่าจะเป็น ท่านเป็นพี่สาวของข้าจริงหรือ เป็นอะไรไป พบเห็นปู้ลี่เกอร์ยืนนิ่ง ปู้ชื่ออี้จึงหันมองและเอ่ยถาม ไม่มีอะไรก็ไปได้แล้ว คิดจะอยู่ต่อจนถึงเมื่อไหร่กัน ปู้ชื่ออี้กล่าวคำ <coughs> ข้าไปแล้วข้าไปแล้ว ปู้ลี่เกอร์กระแอมไอก่อนที่จะเดินหันกลับออกไปโดยที่ไม่กล่าวคำใดอีก พบเห็นแผ่นหลังปู้ลี่เกอร์หายไปแล้ว ใบหน้าที่เรียบเฉยของปู้ชื่ออี้จึงค่อยเลือนหาย มันกลายเป็นนางหลุดหัวเราะออกมา เจ้าหนูนี่ตอนเด็กเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนั้น มารดาของทั้งสองเสียชีวิต และขุนนางใต้แทบจะไม่เคยอยู่คฤหาสน์ ปู้ลี่เกอร์จึงมีคนที่คุยเล่นด้วยได้เพียงแค่ปู้ชื่ออี้ ตอนนี้ปู้ลี่เกอร์โตแล้ว นางมองว่าควรให้จิตใจเติบโตกว่านี้บ้าง ถัดจากนั้นนางจึงหันกลับมาสนใจกับโทรศัพท์พิเศษในมือ ถูกใจและแสดงความคิดเห็น นี่เราพลาดไปได้ยังไงกัน ปู้ชื่ออี้แตะสัมผัสที่หน้าจอ พระราชวังหลวง จี้อู้หุยกำลังลงพู่กันบนเอกสารพลางสูดลมหายใจเข้าลึก ตรงหน้าเขาคือกองเอกสารที่ต้องตรวจสอบ องค์เหนือหัว ได้เวลาพักแล้ว เล่าไปเข้ามากล่าวอย่างถูกจังหวะ เมื่อใดกันข้าจะได้สุขสบายเหมือนเถ้าแก่ วันคืนอันผ่อนคลายของข้าอยู่ที่ใดกัน จี้อู้หุยอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ เล่าไปเผยยิ้มทว่าไม่ตอบคำ ทันใดนี้เองที่โทรศัพท์พิเศษของคนทั้งสองมีแจ้งเตือนดังขึ้น เถ้าแก่ต้นตำรับที่ท่านติดตามได้เผยแผ่เรื่องราวใหม่ ชื่อของเถ้าแก่ไม่ใช่เหรือ จี้อู้หุยรับชมดูจึงเกิดความประหลาดใจ ใช่ องค์เหนือหัว พวกเรากดติดตามเถ้าแก่ไว้ไม่ใช่หรือ เล่าไปนำโทรศัพท์พิเศษออกมา หือ มีปุ่มถูกใจและแสดงความคิดเห็น เล่าไปเจ้าคิดว่ายังไง ขอองค์เหนือหัวคิดอ่านก่อนแล้ว บรรดาลูกค้าร้านต้นตำรับที่ซื้อโทรศัพท์วิเศษและกดติดตามลั่วฉวนต่างก็ได้รับการแจ้งเตือน เหยาซือหยานคือคนแรกที่กดถูกใจและแสดงความคิดเห็น ทุกคนก็ทำตามเหมือนดังนาง ตอนที่ สี่ร้อยสิบห้า กดอีกแล้ว วันถัดมาลั่วฉวนตื่นขึ้นก่อนที่จะไปล้างหน้าและเปิดโทรศัพท์พิเศษกลายเป็นว่าเขาเกิดความสับสนขึ้นมา ด้านล่างโพสต์ที่เขาเผยแผ่ไปเมื่อคืนมันปรากฏการถูกใจเป็นจำนวนมาก พร้อมกันนี้ยังมีความคิดเห็นที่เหมือนกัน เนื้อหาความคิดเห็นล้วนบอกกล่าวราตรีสวัสดิ์เถ้าแก่ พบเห็นชื่อคนแสดงความคิดเห็นอันดับแรกลั่วฉวนก็ต้องชะงักไปเหยาซือหยานไม่ใช่หรือ เขายังนึกทึ่งต่อพรสวรรค์ของนางขณะเดียวกัน ขณะเดียวกันบุรุษคนหนึ่งกำลังหยุดยืนมองยังนครจิ้วเหยาจากระยะไกลห่าง คนผู้นี้สวมใส่ชุดคลุมยาวสีดำ เส้นผมสีดำขล้ำค่อนข้างยุ่งเล็กน้อย ใบหน้านั้นเผยความเยือกเย็น ดวงตาเป็นสีดำสนิทประหนึ่งหลุมดำ รอบกายอีกฝ่ายปรากฏดอกบัวสีดำ นครจิ้วเหยา เสียงกระซิบเอ่ยคำเบา บุรุษผู้นี้ก้าวเดินมุ่งหน้าสู่นครจิ้วเหยา เรื่องราวชวนประหลาดใจ เห็นได้ชัดว่าก้าวออกเพียงครั้ง กระนั้นร่างกลับปรากฏห่างไกลออกไปหลายเมตร เพียงพริบตาร่างนั้นจึงเลือนหาย การเคลื่อนไหวเช่นนี้ บางทีกระทั่งพื้นแผ่นดินยังไม่รับรู้ถึงตัวตนที่เหยียบย่ำ ณ ประตูเมืองนครจิ้วเหยา แม้ยังเป็นช่วงเช้าตรู่ ทว่าที่นี่ก็มีคนหลากหลายมารวมตัว บ้างก็ออกจากเมือง บ้างก็เข้าสู่ด้านในเมือง หากเทียบเปรียบกัน ครั้งเหตุการณ์โบราณสถานปรากฏขึ้น ประชาชนที่สัญจรถือว่าน้อยลง บุรุษผู้นั้นมาถึงฝีเท้าก้าวตรงเข้าสู่ด้านในเมือง ผู้คนโดยรอบคล้ายดวงตามืดบอด หาได้มีใครพบเห็นอีกฝ่ายไม่ ไม่ช้าร่างบุรุษผู้นั้นจึงเลือนหายไปกับฝูงชนในนครกิ้วเหยา หลังมื้อเช้าลั่วฉวนออกไปยังประตูหน้าร้านเตรียมรับแสงแดดเหมือนดั่งเคย อรุณสวัสดิ์เถ้าแก่ วันนี้อากาศดีไม่น้อย ปู้ชื่ออี้เข้ามากล่าวทักทาย ปู้ลี่เกอร์เองก็เช่นกัน ลั่วฉวนรับคำ อากาศดี อรุณสวัสดิ์ ปู้ลี่เกอร์มุ่งตรงเข้าประเด็น เถ้าแก่ เมื่อวานข้ากดถูกใจกับแสดงความคิดเห็นบนโพสต์ของเถ้าแก่ด้วยนะ สีหน้าปู้ลี่เกอร์บ่งบอก ชมข้าสิ ชมข้าสิ ลั่วฉวนต้องลอบกรอกตา ก็แค่กดถูกใจกับแสดงความคิดเห็น มีอะไรให้ตื่นเต้นกัน เถ้าแก่ ทำไมเมื่อคืนโพสต์เสียดึกเลย ปู้ชื่ออี้เอ่ยคำถาม ครั้งนี้กลายเป็นลั่วฉวนประหลาดใจแทนแล้ว โพสต์ก็คือโพสต์ ยังต้องมีเหตุผลด้วยหรือ ก็แค่โพสต์ชีวิตประจำวัน แน่นอนว่าลั่วฉวนทราบดีแก่ใจ เขาไม่อาจตอบเช่นนั้น หากเป็นดังที่ว่าภาพของเถ้าแก่ร้านผู้จริงจังและเคร่งขรึม คงได้เสียหาย หลังครุ่นคิดลั่วฉวนจึงพบคำตอบ เขาเผยสีหน้าจริงจัง เอ่ยคำ เพื่อทดสอบการใช้งานกระดานสนทนา ว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ จะได้ทราบว่าทำงานได้ดีหรือไม่อย่างไร คนทั้งสองย่อมไม่คิดอะไรให้มากความสาเหตุสำคัญก็เพราะท่าทีลั่วฉวนไม่ได้แปรเปลี่ยนไป แม้แต่อย่างใด เป็นเช่นนี้ ปูลิเกอร์เผยท่าทีคล้ายตระหนักได้ เถ้าแก่ พวกเราเองก็โพสต์เรื่องราวได้เช่นกันหรือ ปูชื่ออี้สอบถามด้วยอาการสนใจ ลั่วฉวนพยักหน้ารับ กระดานสนทนามีหน้าที่ดังกล่าวอยู่แล้ว ผู้ใช้งานทุกคนสามารถแบ่งปันเรื่องราว แต่ก็มีเรื่องที่ต้องใส่ใจว่าการโพสต์แต่ละอย่างนั้นไม่ขัดต่อกฎใช้งาน หากทำผิดเช่นนั้นถูกห้ามใช้งาน ความหมายของเถ้าแก่คือ ปูชื่ออี้ยังคงสับสน บัญชีผู้ใช้งานจะถูกระงับและไม่สามารถใช้ได้อีก ลั่วฉวนตอบคำ รุนแรงเช่นนี้ ปูชื่ออี้อุทานรับ ลั่วฉวนพยักหน้ารับ แน่นอนกฎเป็นสิ่งสำคัญต้องรักษา กฎอีกแล้ว คนทั้งสองทำได้แต่ถอนหายใจอยู่ภายใน ลั่วฉวนกล่าวต่อ ที่กระดานสนทนาจะมีกฎการใช้งานเรื่องการเผยแผ่เรื่องราว ตรวจสอบให้ดีก่อนจะใช้งาน ตอนที่ สี่ร้อยสิบหก บุรุษลึกลับในชุดดำ เวลาผันผ่านไปอย่างรวดเร็วเพียงพริบตาก็กลับกลายเป็นช่วงบ่าย ช่วงเวลานี้ลูกค้าประจำเช่นเว่ยฉิงจูและโจวฮู่พร้อมคณะต่างมาเยือนร้าน เหล่านี้ต่างมีความสนใจกับกระดานแขวนไว้ใหม่บนผนัง แน่นอนว่าถึงขนาดนี้ต้องมีเรื่องราวใหม่ถูกโพสต์บ้างแล้ว กระนั้นยามลั่วฉวนเปิดกระดานสนทนา เขากลับไม่พบเห็นเรื่องราวใดใหม่ จากที่ลั่วฉวนคาดเดากลุ่มคนน่าจะต้องทำความคุ้นเคยกับการโพสต์เรื่องราวใหม่ เถ้าแก่ มื้อเที่ยงรับอะไรดี เหยาซือหยานเอ่ยถาม ลั่วฉวนคิดไปครู่ก่อนจะตอบไปอย่างเคยชิน คำว่า อะไรก็ได้ สำหรับผู้คนส่วนใหญ่ มันคือคำอันน่ารังเกียจที่ยากจะคาดเดา แต่ลั่วฉวนไม่ได้คิดเช่นนั้น หากอาหารอร่อยมากพอ อย่างนั้นเลือกอะไรก็ได้จริง รอคอยไม่นานกลิ่นหอมฉุยจึงฟุ้งกระจายทั่วทั้งร้าน เหยาซือหยานและลั่วฉวนต่างอิ่มเอมกับมื้อเที่ยง ตึก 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 เสียงฝีเท้าจากระยะไกลห่างเดินเข้ามาใกล้ บุรุษในชุดดำก้าวเดินจากหน้าตรอกด้วยสีหน้าเยือกเย็น มันไม่เผยทั้งความยินดีหรือความโศกเศร้าแต่ประการใด ถัดจากนั้นอีกฝ่ายจึงมาหยุดยืนที่หน้าร้านต้นตำรับยามพบเห็นป้ายร้านต้นตำรับ ประดับไว้เขาจึงครุ่นคิด ถัดจากนั้นจึงก้าวเดินเข้าสู่ภายในร้าน ดวงตานั้นอดไม่ได้ที่จะเผยประกายเป็นระลอกคลื่น ถัดจากนั้นเขาจึงได้กลิ่นมื้อเที่ยงของลั่วฉวนและเหยาซือหยาน สีหน้าที่เคยเรียบเฉยเลือนหาย ทว่าแทนที่ด้วยความตกใจเขาได้พบเห็นอะไร ของอันล้ำค่าเช่นนั้นถึงกับนำมาทำอาหาร นี่ถือเป็นเรื่องผิดต่อหลักอย่างร้ายแรง ร่างนั้นสูดลมหายใจเข้าลึก พยายามสะกดข่มอารมณ์ เขาเกิดนึกเสียดาย รสชาติของมันต้องวิเศษเลิศล้ำเป็นแน่ ลั่วฉวนและเหยาซือหยานพบเห็นบุรุษในชุดดำเข้ามาเยือนในร้าน ทั้งสองมองหน้ากันเอง เถ้าแก่รู้จักเขาหรือ ไม่รู้จัก เหมือนจะเป็นลูกค้าใหม่ ข่าวคราวน่าจะเริ่มกระจายทั่วแล้ว แต่นี่ยังไม่ใช่เวลาทำการ ปล่อยไปก่อน ทานกันต่อ รับทราบ ความหมายในถ้อยคำชัดเจนจนไม่ต้องอธิบาย อีกฝ่ายยืนนิ่งค้าง ลั่วฉวนและเหยาซือหยานทานมื้อเที่ยงกันต่ออย่างไม่สนอื่นใด ทว่าที่นี่คือร้าน ผู้มาเยือนร้านย่อมเป็นลูกค้า บุรุษชุดดำทราบกระจ่าง ฝีเท้าของเขาก้าวเดินไปทั่วร้านต้นตำรับเพื่อรับชม สิ่งแรกที่ได้เห็นคือต้นไม้โลกบริเวณโต๊ะรับเงิน ท่าทีประหลาดใจเผยชัดผ่านดวงตา เห็นได้ชัดว่าเขาทราบเรื่องต้นไม้โลก ถัดจากนั้นเขาจึงมองไปยังลูกแก้วขุมนรกที่ตั้งอยู่ใกล้เคียง ดวงตานั้นเผยความประหลาดใจยิ่งขึ้น ถัดจากนั้นเขาจึงสำรวจทั่วทั้งร้าน อีกฝ่ายรู้สึกราวกับมุมมองต่อโลกได้แปรเปลี่ยน สินค้าวิเศษที่ขายในร้านเช่นนี้ได้ เถ้าแก่ร้านคิดอะไรอยู่กัน ถัดจากนั้นเขาจึงพิจารณามองกระดานบนผนังที่มีข้อมูลของร้านแขวนอยู่ และช่วงเวลานี้เองที่ลั่วฉวนและเหยาซือหยานทานมื้อเที่ยงเสร็จเรียบร้อย สินค้าทุกอย่าง อย่างละหนึ่ง ชายผู้นั้นเดินมาที่โต๊ะจ่ายเงินพร้อมกล่าวคำ เหยาซือหยานเดินขึ้นไปชั้นบนเพื่อจัดการเก็บกวาด ดังนั้นจึงเป็นลั่วฉวนที่มานั่งด้านหลังโต๊ะรับเงิน วายหยกยังไม่มีสินค้า ลั่วฉวนตอบคำ เอาเท่าที่มี อีกฝ่ายตอบคำราบเรียบอย่างไม่คล้ายจะเผยอารมณ์ใดให้คู่สนทนาได้ทราบ ได้ ลั่วฉวนพยักหน้ารับพร้อมเรียกผลึกวิญญาณจากอีกฝ่าย ตอนนี้ร้านต้นตำรับมีลูกค้าเพียงผู้เดียว ดังนั้นความสนใจของลั่วฉวนจึงมุ่งไปแต่เพียงอีกฝ่าย